ที่ด็อกเตอร์บอกว่าให้เวลาคนสอนธรรมแก้ตัวเหลือเวลาอีกไม่นานใช่ก็อีกไม่นานกูจะไปบวชแล้วไง ก็เหลือเวลาอีกไม่นานจริง
ก็ถูกของเขานะ
ๆก็ถูกของเขา แล้วแก้ตัวอะไรคะไม่เห็นเลยแก้ตัวอะไรอ่ะ แล้วต้องแก้ตัวอะไรอ่ะพูดมาสิ ประเด็นคือกูต้องแก้อะไร พูดมาเป็นเรื่องๆถ้าแก้ได้จะแก้ถ้าแก้ไม่ได้กูก็ไม่แก้ แล้วบอกเหตุผลในการแก้ด้วยว่าทำไมต้องแก้ เช่น เขาอยากให้อาจารย์มาขอโทษเรื่องที่สอนผิด หรือเปล่า ก็ขอโทษนะขอโทษไปแล้วไง ก็บอกแล้วว่าอะไรพูดที่
เดี๋ยวมันจะไปโดนปุ่มปิดเครื่องครับอาจารย์
ก็บอกไปแล้วว่ามีผิดมีพลาดจริงๆก็พูดไปแล้วว่าพูดรวบพูดรวบตึงไปแต่อะไรที่ไม่ผิดก็ไม่ผิดไง จังกลัวเขาประกาศให้อาจารย์หยุดสอนธรรม มันจะมาประกาศให้หยุดสอนธรรมได้ยังไงใช้อำนาจอะไรใช้สิทธิ์อะไรในการห้าม ห้ามมาสิกูจะดูว่ามีน้ำยาห้ามกูไหม ใครทำได้ล่ะลองห้ามกูดูสิ กูจะด่า ให้หน้าหงายเลยลองดู กูทำทุกอย่างด้วยความจริงใจแม้บางอย่างจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนมันเป็นเรื่องของสัญญาความจำได้ไหมรู้มันพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่กูก็ออกมาปรับปรุงมาแก้ไขว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรใช่ไม่ใช่ ลองมาห้ามกูดูสิ กูด่าอยู่ไม่ได้นะกูบอกให้ปากกูอย่างนี้ด้วย ตื่นยังไงปากแจ๋วจังอ้าวก็ต้องปากแจ๋วไงเรียกว่าตื่น ถ้าปากมึงไม่แจ๋วก็เรียกว่าหลับไงเวลามึงหลับมึงพูดได้เหรอกูตื่นนี่กูพูดได้ นี่แหละเรียกว่าปากแจ๋วตอนตื่นตื่นภาษาอะไรภาษากูนี่แหละ อย่ามึงอย่าบอกนะเวลามึงพูดมึงพูดตอนหลับได้อะ ไหนพูดให้กูดูซิตอนหลับมึงพูดยังไง คนเรามันจะปากแจ๋วก็ต้องปากแจ๋วตอนตื่นไม่ละมึงใช่ปากแจ๋วตอนหลับเหรอ ตอนหลับปากแจ๋วได้เหรอ เขาไม่ต้องการห้ามเขาต้องการ ล้มให้หายการนี้ก็ล้มมาสิ อยากล้มก็ล้มไปเลยกูไม่สนใจใครเท่านั้นแหละ เชิญ ล้มได้ก็ล้ม ยังไงก็อุดปากกูพูดไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง กูไม่สามารถบังคับคนทั้งประเทศได้ไปตลอดได้ วันหนึ่งมีกระแสวันหนึ่งมันก็ดับ เป็นธรรมดาของโลกเป็นปกติของธรรม มีเกิดต้องมีเสื่อม จะไปนั่งสนใจยังไงแต่สุดท้ายใครก็ห้ามกูพูดไม่ได้กูจะพูดเหลืออยู่แค่ 5-6 คนกูก็จะพูด ตอนนี้ไปเผยแผ่ธรรมะต่อก็ได้ ปัจจุบันมีกูคนเดียวไง แต่ถ้ากูสอนไปเยอะๆเข้าสอนไปเยอะเข้าอีกหน่อยมันจะไม่ได้มีกูคนเดียวไงมันอาจจะมีที10 คน20 คน30 คนที่เป็นกูมึงคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นกูบอกเลยว่าบันเทิง บันเทิงสำหรับอีพวกหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์เวทมนต์คุณไสยกูรับประกันได้ว่าบันเทิงแน่ บันเทิงกับอีพวกที่กำลังดิ้งวิ่งเต้นวิ่งเล่าอยู่ขนาดนี้กูบอกเลยบันเทิง มึงอยู่ก็ไม่ได้หรอก อีลาภสักการะของมึงที่มึงมีอยู่นะหายหัวกระบาลหมดแน่กูรับประกันได้ กูจะสร้างคนอย่างกูสัก20-30 คนให้มันกระเทือนไปทั่วแดนโลกธาตุเลย เอาให้อยู่กันไม่ได้ ดูซิมันจะห้ามยังไง มึงปั่นกระแสสังคมไหวเหรอตอนนี้มึงปั่นกันได้เพราะกูมีกูคนเดียวไง เดี๋ยวรอกูนะกูจะสร้างให้เยอะๆเลยแล้วกูจะรอดูซิมึงจะปั่น ด่ากูไปเถอะเกลียกูไปเถอะ แต่ใครชี้โทษอนุโมทนารับรู้และรับฟังและรับทราบทุกกรณีแล้วกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากขึ้น ขอบคุณมากอนุโมทนาแต่ใครที่ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะตำหนิติติงเพื่อตักเตือนกูให้เจริญ แต่ต้องการจะล้มจะโค่นจะจม ให้ล้มหายตายจากแต่ไม่คิดจะมีความเมตตาสงสาร ต่อการตักเตือนธรรมวินัยนี้ ก็ขอให้มึงรับผลจากการกระทำของตัวมึงเอง แค่นั้นเลยเจตนาเป็นตัววัดกรรม ไม่มีเจตนาไม่มีกรรม ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของสิ่งนั้น จะกรรมดีก็ตามจะกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นต้องได้รับผลของการกระทำนั้น กูไม่เคยกลัวใคร กูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายบ้านเมือง กูไม่เคยฉ้อโกงลักทรัพย์ใคร กูไม่ฆ่าสัตว์กูไม่ลักทรัพย์กูไม่พูดปฏิกากูไม่โกหกกูไม่พูดดื่มสุรา ดังนั้นศีลตัวนี้จะเป็นตัวรักษากูได้ ไม่มีคำทำอันตรายแก่กูได้ถ้ากูยังรักษาศีลได้อย่างบริบูรณ์ เพราะกูไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับใคร ขี้ประติ๋วมาก เรื่องแค่นี้เศษดินปลายเล็บสำหรับกูมากเลยกูจะบอกให้ กูไม่รู้สึกอิจฉาละอาใจกับของพวกนี้เลยเฉย กูแค่ต้องการจะกลับตัวแค่นั้นเองกับสิ่งที่ตัวเองพูดผิด แต่อะไรที่พูดถูกแล้วกูยืนหยัดกูยืนยัน กูยืนยัน แต่อะไรที่กูผิดกูพร้อมปรับปรุง